หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าแคมเมรากำลังเช็ดตรงผมอยู่ทันไหมทันไหม
อุ้ย
หืมเฮียเป็นลูกซองที่มหาการมาก ลูกตายแล้ว อะไร วะ อะไรอย่าหิวดิ
โอ้ เอาแล้ว
กูเข้าเลยอย่างเงี้ย
วิจิวโลวิจิวโล
The biohazard container has been located.
เล็บไซ
One Op four remaining. Resume securing the container once the threat is neutralized.
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย เขาเอาอีกแล้วคนคนนี้
Friendly mission success.
เขาเอ ซี อีกแล้วอ่ะ
ผมทุบหน้าต่างนี้นะ
รออะไร
อุ้ยขวา พี่แจ็คทางผม ทางยาวตรงบันได
โอ๊ย บันไดไงโรซี่
แพนครับพี่แจ็ค
แพนดิแพนดิ
Defuser is online and active. Stop standing.
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้
หน้า
หน้าหน้า
โอ้ย
One friendly operator remaining.
เข้ามายัง
โลมากครับมักซี่มักซี่โลมาก
เจ็บเจ็บ
ตัวหลังไม่ได้อยู่
Op four found a bomb. You must defend it.
ตายไปดิ เอาโล่แฟดมายิงกูเหรอ เฮ้ยบอมหล่นบอมหล่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สวย แล้วก็ แตก
Op four, last operator standing.
มา ดิสัตว์ เฮ้ยไกลๆตายไกลๆจะตายแล้ว ต้า ตรงข้างล่างกับมึงเลยเฮียกูยิงไปโดนไปเยอะอยู่ ไกลๆไกลๆไกลๆไกล
ขึ้นแล้วครับมันขึ้นแล้ว
ๆ เฮ้ย แอดตายหัวแตก
โอ้โห บันไดวนมีโซเฟีย
ไปมุฟไหมอ่ะปอนไม่น่ามุฟเลย
ไก่จะไปหลอยมันไงโซเฟียบันได วนพี่
Op four has placed a secure a bomb.
บีใช่ปะ
Destroy it.
โอ้ไม่มีใครดูกล้องให้กูเลย
ผมก็ดูอยู่ให้ไงบันไดวน
บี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 
โอ้ยยิงไม่โดนข้างนอก โอ้ยบักข้างล่างครับ
Located the defuser. Destroy it.
กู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 
สุดท้ายบันไดสุดท้าย บันได
Op four, last stop standing. You have been spotted.
แจ็คครับ
เอ๊
อ้าวทำไม เพื่อน
Disable the bomb.
ลุมอยู่ตรงที่ติ๊กเลย
Four last operator standing.
โอ้โหยิงไม่ทัน Defuse ตกเลย
You will be detected if you remain in this area. One op four remaining.
เอ้า
โอ้ยจริงไหมเออยอดเลยอีกรอบไหมอีกรอบไหม
โทษดิ
อยู่มุมเลยอยู่มุมเลย
สาม
Four last operator.
ผมว่าไม่มีใครแล้วนะผมว่าจะเข้าแล้ว
Valkyrie side.
สามตัวหนึ่ง
Valkyrie side.
โทรดิโทรยัง
โทรแล้วโทรแล้ว โทรย้ำนะ
อ้าวแล้วบอมอยู่ใครวะ
อยู่กับผม
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่เกิดอันบนนะกูบอกให้เกิดบนไอ้สัตว์
ผมเกิดคนละ กด เกิดคนละจุด เฮ้ยวิ่งเข้าที่ทางแล้วอ่ะ
โอ้ย
วิ่งทางที่พี่เข้านะ
Op four last stop standing.
หมดไหมไมออโต้อยู่ไหนวะ
ไม่
ตรงนี้ใหญ่
เล่นกล้องอยู่กับไมสโตร
แผ่นเลย
เอาดิ
Bomb defusion initiated.
เราแฮก เข้าห้องละ
Protect the defuser.
ออกมาไอ้ฮิปนะออกมา
โอ้ยใครปาระเบิด
กูนี่แหละปลาใส่กล้องมัน ไอ้ห่ากูก็บอกให้ออกมาอยู่
เอ้ยสปอต
ตรงไหนกัน
นี่ไงตรงเนี้ยตรงหัวเนี่ยเห็นไหม
Op four eliminated.
โอ้ my god
เจอขวา
Located a bomb.
ได้หนึ่ง
โอ้ยบันได
ได้หนึ่ง
ทับคันอยู่ห้องซ้าย ตรงนี้ลุมเดียวอ่ะเห็นไหม ฟอนยิงกล้อง
Located a bomb.
The defuser is no longer in your possession.
ฝั่งบันไดปูนมีตัวหนึ่งนะ
Down to one friendly.
เรียกบันไดปูนบอกว่า
The defuser has been secured. Bomb. Op four last operator standing.
นั่นแหละ
Op four.
มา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 
ใครก็ได้
สัตว์เอ้ยโดนกูไปดิ
ไปนะ ที่เหลือดูกล้องได้เลย
ห้องครัวตัวหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปอีกทางให้ครับแป๊บนึง
หลังบ้านเหรอ
ตรงนี้มี
เล็งห้องครัวอยู่เล็งห้องครัวอยู่
เมื่อกี้มันแปะ ซี โฟ ไว้เว้ย
ไปอีกทางนึงให้ครับ
ลุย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 โอ้
Four last operator standing.
timing อีกแล้วทำไมตอนกูปีนแม่งชอบยิงกูวะ แมปสามตรงเนี้ย
Last operator standing. Op four.
เชื่อดิกูได้หนึ่งตัวมึงเชื่อกูไหม มันน่าจะมีตัวไม่ระวังตัวหนึ่งอะ
บีสลิด อ๋อไม่ใช่
บอกแล้วว่าได้ตัวหนึ่ง
เอาเรื่องไหมล่ะ
เอามาละ
เรียกไปแกมลอง
นอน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 หลังโต๊ะ นอนหลังโต๊ะ
ในไซต์บีโล่งตอนนี้
ตาย
อ่าไม่บอกว่าบอล
I found one.
Op four has spotted the biohazard container.
ชิบหายโดนมา
น้ำห้องน้ำ
ลงมาแล้วเหรอ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ทนายแตก เหลืออะไรวะ
แล้วบิดห้องน้ำห้องน้ำตัวเดียวใช่ไหม
บิดกับแบ็คเวียดเหรอ
อ่า
แบ็คเวียดแตก
Op four, last stop standing.
โถมไหมโถมไหม
กูจัดการเอง นี่
Op
โอ้โหยิงไม่ทัน สองตัวนะตรงที่ผมตาย
ตรงตรงตรงรู้ตรงรู้ตรงรู้
เล่นอีกรูนะ พี่
Enemy drone dropping for scan.
มาร์คเรื่อยๆเลย
ทางกล้องแบบ มาแล้วครับ
เข้าแล้วพี่
Enemy scan incoming, starting the clock. Op four, last operator standing.
อยู่ในห้องฟิตเนสเลยแหละ
มี fuser drop ที่คุณต้นนะครับ
เราเคมอยนะ
โอ้โหแล้วกูติดที่มีกล้อง
โอ้
Friendly's victorious. You have located a bomb.
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าแคมเมรากำลังเช็ดตรงผมอยู่ทันไหมทันไหม
Four last operator standing.
ปานี่ปะล่ะ แล้ว save ชีวิตเพื่อนด้วย
ปานี่
เฮียนอกสายไอ้สัตว์ ไอปอนยิงไม่ตาย
ไม่ตาย
ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ